สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอตัว TensorFlow Tutorial นะครับ TensorFlow นะครับจะเป็น library ที่ใช้ในการพัฒนา Machine Learning นะครับ ที่ได้รับพัฒนาโดยบริษัท Google นะครับ เป็น Open Source ที่ใช้ Python ในการเขียนนะครับ โดยตัว Python เนี่ยจะรองรับทั้งเวอร์ชัน Python 2 แล้วก็ Python 3 นะครับ มาพร้อมกับ TensorBoard นะครับ ตัว TensorBoard เนี่ยจะเป็นโปรแกรมจำลองการทำงานของกระบวนการ Learning ของ TensorFlow นะครับ แล้วก็ยังมี TensorFlow Lite นะครับผมที่ทาง Google เนี่ยได้พัฒนาขึ้นสำหรับ Android โดยเฉพาะนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการติดตั้งนะครับโดยตัว TensorFlow เนี่ยจะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Windows macOS แล้วก็ Linux นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ด้วย Python Package Index ได้โดยตรงดังนี้นะครับ รันบน CPU เนี่ยเราจะรันผ่านตัว Command Line นะครับ โดยใช้ ชุดคำสั่ง pip install TensorFlow นะครับ แต่ว่าถ้าหากต้องการรันบน GPU เนี่ยเราจะใช้ชุดคำสั่ง pip install TensorFlow GPU นะครับ การทดสอบนะครับ เราจะใช้ตัว Python 3 มาใช้ในการทดสอบนะครับ บรรทัดแรกนะครับให้พิมพ์ import TensorFlow as tf นะครับ บรรทัดที่ 2 พิมพ์ตัวแปร hello นะครับ แล้วก็ตามด้วยชุดคำสั่ง tf constant นะครับตามด้วยข้อความ hello TensorFlow นะครับ บรรทัดที่3เนี่ยพิมพ์ตัวแปร sess แล้วก็ตามด้วยชุดคำสั่ง tf session นะครับ บรรทัดที่4เนี่ยสั่งพิมพ์แล้วก็กด run นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์เป็น hello TensorFlow นะครับ
ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของ TensorFlow แล้วก็ Scikit-learn นะครับ TensorFlow เนี่ยเป็น library ระดับต่ำที่ช่วยให้คุณสามารถสร้าง Machine Learning Models แล้วก็การคำนวณอื่นได้นะครับ โดยการใช้เซตตัวดำเนินการง่ายๆ อย่างเช่นการเพิ่ม matmul หรือว่า concat เป็นต้นนะครับ ในขณะที่ Scikit-learn เนี่ยเป็น library ระดับสูง แล้วก็จะมี Machine Learning Algorithm เนี่ยให้สามารถใช้งานได้อย่างมากมายนะครับ หากเราต้องการใช้งาน TensorFlow ร่วมกับ Scikit-learn เนี่ยสามารถเรียกใช้โมดูล tensorflow.contrib.learn.python.learn ได้เลยครับผม ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน how to basic use นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างบทความที่เราได้ลองทำการ literature survey มานะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราทำการ machine learning ด้วย scikit-learn นะครับ เราต้องนำ dataset ของดอกไม้ iris เนี่ยมา linear classifier โดยการใช้ TensorFlow ร่วมกับ scikit-learn นะครับ อย่างแรกคือเราต้อง import ตัว TensorFlow กับ scikit-learn มาก่อนนะครับ แล้วก็นำ dataset ของดอกไม้ iris เนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปรตัวแปรหนึ่ง จากนั้นเราจะทำการคีย์ค่าข้อมูลต่างๆเข้ามา อย่างเช่น ความกว้างหรือว่าความยาวของกลีบดอกไม้นะครับ จากนั้นก็ทำการ classifier เพื่อดูว่า ค่าที่เราได้มาเนี่ยมันตรงกับประเภทของดอกไม้ iris หรือเปล่า แล้วก็จะออกมาเป็น accuracy หรือว่าความแม่นยำในการประมวลผลนะครับ
TensorFlow Architecture นะครับ หรือสถาปัตยกรรมของ TensorFlow แบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1 นะครับ การเตรียมประมวลผลข้อมูล 2. การสร้างแบบจำลอง 3. ฝึกและประเมินแบบจำลองนะครับ แพลตฟอร์มของ TensorFlow นะครับ มีด้วยกันหลายอย่าง อย่างตัวอย่างเช่น ระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์นะครับ Windows macOS หรือเป็น Linux นะครับ และบนมือถือนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android หรือจะเป็นบนคลาวด์และ Web Service นะครับ ส่วนประกอบของ TensorFlow นะครับ ได้แก่ Tensor และ Graph ชื่อของ TensorFlow นะครับ มาจากชื่อ framework ที่ถูกนำมาพัฒนาต่ออย่าง Tensor การคำนวณทั้งหมดจึงเกี่ยวข้องกับเวกเตอร์และเมทริกซ์หลายมิติ ที่มีข้อมูลจุอยู่หลากหลายชนิด ค่าทั้งหมดใน1 Tensor นะครับ จะมีขนาดของข้อมูลแตกต่างกันไปที่เรียกว่า shape Tensor จะมาจากอะไรก็ได้ทั้งข้อมูลที่ป้อนเข้าไป หรือผลลัพธ์จากการคำนวณใน TensorFlow การคำนวณทั้งหมดจะเกิดขึ้นภายในกราฟ และกราฟนี้นะครับก็คือลำดับของการประมวลผลอย่างหนึ่ง ในแต่ละลำดับก็มีชื่อเรียกอีกว่า op node และในแต่ละ op node นะครับก็จะเชื่อมถึงกัน กราฟครับ เป็นตัวรวบรวมและอธิบายชุดคำนวณทั้งหมดในระหว่างการฝึก จึงมีประโยชน์อย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น สามารถทำงานผ่าน CPU และ GPU ได้หลายตัว ทั้งยังทำงานผ่านมือถือได้อีกด้วย สะดวกต่อการพกพานะครับ สามารถหยิบมาใช้งานได้อย่างทันทีทันใดเลยครับผม
ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของ TensorFlow นะคะ ในการทำ TensorFlow นะคะ อย่างแรกให้เราดีไซน์กราฟนะคะ ส่วนอย่างที่2เนี่ยสร้าง section เพื่อ execute ให้กราฟนี้หรือว่าส่ง Data เข้าไปในกราฟค่ะ ซึ่งข้อดีของการทำแบบกราฟนะคะ อย่างที่1ก็คือการที่เรา separate ระหว่างการสร้างกราฟกับการ execute กราฟเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างกราฟแล้วก็ execute บนแพลตฟอร์มไหนก็ได้ค่ะ ก็คือถึงแม้ว่าจะสร้างกราฟเหมือนกันหมด แต่ถ้าเกิดจะรันบน CPU GPU หรือ Android ก็คือมีกราฟแค่แบบเดียวก็สามารถ execute บนแพลตฟอร์มใดก็ได้ค่ะ อย่างที่2ก็คือ auto differentiation นะคะ เนื่องจากการทำแบบกราฟ implementation มันก็สามารถ define derivative ของทุก operation ได้เอาไว้ใน kernel ตรงนี้แล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือการสร้างกราฟแบบง่ายๆนะคะ เราบอกว่าเราจะสร้างกราฟที่มีตัวแปร x 1กับ x 2นำมาคูณกันนะคะ ขั้นแรกก็คือ import ตัว TensorFlow มาในชื่อของ tf นะคะ ชื่อตรงนี้นะคะเราจะกำหนดให้เหมือนกับตัว library ที่เรา import มานะคะ อย่างเช่น numpy แล้วก็ใช้ว่า np นะคะ เป็นตัวย่อ แล้วก็ TensorFlow ก็ใช้ tf ค่ะ TensorFlow นะคะ เป็นวิธีการสร้าง computation ทางกราฟนะคะ ที่มี syntax เนี่ยคล้ายกับตัว numpy นะคะ แต่ว่ามีการ adapt ใช้ที่น้อยกว่า computation นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การบวก การคูณ การหารนะคะ ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็น operation ค่ะ รูปข้างล่างนี่ค่ะ ก็คือเป็น หน้าตาของกราฟค่ะ โดย ตัว x 1 x 2นะคะ ที่เรา input เข้าไปเนี่ย ก็คือเป็น tensor นะคะ คือ data ที่เราจะ flow ผ่านตัว node ไป ตัว node นะคะ ก็คือ ตัว operation ค่ะ เช่น การบวก การคูณ การหารต่างๆ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของการเขียนโค้ดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการสร้างตัวแปรมาเก็บค่าก่อนนะคะ ใน TensorFlow เนี่ย จะมีทั้งหมด 2 เฟสด้วยกันนะคะ คือการสร้างกราฟ แล้วก็การรันกราฟค่ะ โดยเราจะทำการสร้างกราฟ แล้วก็ feed data เข้าไปค่ะ โดยการ feed data เข้าไปเนี่ย ก็จะมีหลายวิธีนะคะ วิธีแรกเนี่ยจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ constant คือเอา data เนี่ยใส่เข้าไปในกราฟเลย ซึ่งมันจะอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่ามันไม่ดีเพราะว่ามันจะเพิ่มขนาดกราฟ แล้วก็จะอยู่ใน memory ตลอดไป ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือ placeholder ค่ะ เป็นวิธีที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะคะ มันก็คือการสร้าง dummy variable ไว้ก่อน แล้วก็สร้างกราฟตามนั้นค่ะ โดยที่เราไม่รู้ว่า input ที่แท้จริงแล้วเนี่ยคืออะไร แต่ว่า ในตัว ที่เรายกตัวอย่างในการประกาศตัวแปรนะคะ ก็คือเราใช้ tf.placeholder แล้วก็ใส่ data type ค่ะ แล้วก็ใส่ name นะคะ นอกจากนี้อาจจะใส่ shape ได้ เช่นแบบว่า 3 element หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซึ่งพอรันจริงๆแล้ว ตรงนี้ก็จะ error นะคะ เพราะ เราต้องใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือการ feed dict ค่ะ ก็คือ เรายังไม่รู้ว่าเรามีค่าอะไรในนี้บ้าง เราก็ต้องใส่นี้เข้าไปค่ะ ใน ตัวแปรบรรทัดล่างนะคะ ที่ result เท่ากับ section เนี่ยเราก็ใส่ค่า feed dict เข้าไปเพื่อบอกว่าตัว x 1เนี่ยมีค่าอะไรบ้าง แล้วก็ตัว x 2เนี่ยมีค่าอะไรบ้างค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น constant ก็จะ เขียนเป็น tf.constant แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปในปีกาเลยค่ะ ว่าระบุว่ามีค่าอะไรบ้างค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เขียนการคำนวณปกตินะคะ อันนี้คือการคูณนะคะ เราสามารถใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่น tf.add นะคะ เป็นการบวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า operation x 1กับ x 2เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องสร้าง section ขึ้นมา แล้วก็ทำการรันค่ะ โดย section นะคะ จะแยกกับตัวการสร้างกราฟค่ะ มันจะเป็นตัวที่คอยช่วยให้เราเนี่ย execute กราฟของเราได้ โดยอาจจะส่ง data เข้าไปแล้วก็ส่งออกมาได้ค่ะ ในโค้ดนะคะ เราก็เริ่มจากการสร้าง section นะคะ with แล้วก็ tf.section ค่ะ จากนั้นเราก็ บอกให้รันค่าในนี้ แล้วก็นำผลลัพธ์มาเก็บไว้ใน result ค่ะ จากนั้นเราก็กดทำการ print result ค่ะ การโหลดข้อมูลเข้าสู่ตัว TensorFlow นะคะ จะมีทั้งหมด 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการโหลดข้อมูลลงเข้าไปในหน่วยความจำนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด โดยการโหลดข้อมูลทั้งหมดลงในหน่วยความจำแบบ array เดี่ยว เป็นการเขียนเพียงแค่ Python แล้วก็ไม่ต้องเขียน TensorFlow เพิ่มเติมค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ ก็คือการโหลดลง TensorFlow Data Pipeline นะคะ โดยตัว TensorFlow เนี่ยจะมี API ที่ช่วยให้เราสามารถโหลดข้อมูล ดำเนินการ แล้วก็ป้อนอัลกอริทึมให้ตัว Machine Learning ได้อย่างง่ายดายค่ะ อันนี้นะคะจะใช้สำหรับข้อมูลใหญ่ๆ เพื่อลดความยุ่งยากค่ะ
ครับ ในส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ problem solving นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกเนี่ยคือการโหลดข้อมูลจากหน่วยความจำนะครับถ้าข้อมูลมีขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยก็คือน้อยกว่า 10 จิกนะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลสามารถลงเข้ากับหน่วยความจำได้ครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลแบบนี้เนี่ยเรายังใช้ไลบรารีดังๆหลายตัวอย่าง Pandas นะครับนำเข้ามาเป็นไฟล์ CSV ครับ ส่วนวิธีที่2เนี่ยคือโหลดข้อมูลจาก TensorFlow Pipeline นะครับ เป็นวิธีที่ใช้กับข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับเช่นเรามีข้อมูลอยู่ 50 จิกนะครับ แต่ว่าเรามีหน่วยความจำเพียงแค่ 16 จิกนะครับ การที่เราจะโหลดข้อมูล 50 จิกมาใส่ในหน่วยความจำเราเนี่ย อาจทำให้เครื่องของเราเกิดอาการค้างได้นะครับผม ครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ